สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับน้องแจเช่นเคย วันนี้เรายังอยู่กันที่โชว์รูมซูซูกินวมินทร์นะคะ ในช่วงยุคสภาวะน้ำมันแพงอย่างนี้ น้องเล็กคันนี้ใครไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นในรุ่นของ Celerio นะคะ ตัวนี้ตัวเป็นตัว GL นะคะ 48,000 บาทนะคะ ก็วันนี้เตรียมส่งให้กับลูกค้าที่น่ารักเช่นเคยค่ะ ก็สำหรับวันนี้โอ้โหแต่งเต็มกันมากๆเลยนะคะ ก็จัดเป็นชุดแต่งของชุดแต่งซานโต้นะคะ ตัวนี้เป็นชุดใหญ่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ นี่เลย ชุดนี้ก็มาพร้อมกับชุดแต่งด้านข้าง แล้วก็ในส่วนของด้านท้าย แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมาด้วยนะคะ แล้วก็มาอีกมุมนึงในส่วนของด้านนี้เนาะเป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ติดให้กับลูกค้าในส่วนของล้อแม็กขอบ 15 นะคะ ตัวนี้เป็นยาง 195/55 นะคะ ก็รอเต็มซุ้มกันไปเลยนี่ลายล้อแม็กมาแรงมากลายนี้แต่งกันอยู่ 3 คันจอดกันรอส่งมอบกันอยู่ด้านหลังโห สุดยอดมากๆเลยค่ะ ก็ส่วนด้านข้างนะคะ ก็เป็นในส่วนของชุดสเกิร์ตชุดเดียวกับตัวด้านหน้านะคะ ก็ยาวไปถึงด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายด้วยเช่นกันค่ะ ก็ส่วนของด้านในรถคันนี้โอ้โห เบาะอย่างสวยเข้ามาดูกันเลย เป็นในส่วนของเบาะหนังนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ ก็โชว์ลวดลายที่เบาะได้เลย สวยด้วย แล้วก็เป็นในส่วนของตัวจอ Android นะคะ ตัวนี้เป็นจอ 9 นิ้วนะคะสำหรับในรุ่นของ Celerio นะคะ ก็มาพร้อมกับตัวกล้องถอยหลังด้วย แล้วก็มีในส่วนของกล้องหน้ารถให้ด้วยนี่เลย ในส่วนของเบาะหนังนะคะ ก็ลูกค้ายังสามารถที่จะเลือกสีแล้วก็เลือกลายที่ชอบมาให้ทางเจ้าหน้าที่ของเราได้ช่วยทำให้ถูกใจกันได้ด้วยค่ะ ก็ส่วนด้านบนนี้ก็เป็นในส่วนของคิ้วกระสานะคะ ก็ติดให้ลูกค้าด้วยเช่นกันทั้งหมด 4 ชิ้นเลย นะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ โอ้โห ชุดใหญ่ขนาดนี้มาพร้อมกับท่อคู่นะคะ 2 คู่กันเลยทีเดียวปั๊มในส่วนของ โลโก้ซานโต้ให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่อยากได้ชุดแต่งแบบไหนคะก็ลองส่งรูป แนวที่ตัวเองชอบนะคะ ก็ส่งมาให้ทางเราได้เช่นกันนะคะ ก็ในส่วนของด้านบนเด่นๆอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ ตัวนี้ก็ ไม่ได้เจาะให้ลูกค้านะคะ มันเป็นตัวสำหรับที่สวมเข้าไปเลย ก็สามารถกันลมกันฝนได้ ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ Celerio ยุคประหยัดยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะคะ เราก็ต้อง save เงินในกระเป๋ากันหน่อยด้วยราคารถที่ค่อนข้างที่จะย่อมเยานะคะ แล้วก็ตัวนี้ถึงแม้จะเป็นแค่เครื่อง 1,000 ซีซีนะคะ เรารับประกันได้เลยว่าเดินทางได้ทุกที่เลยนะคะ แล้วก็ยังประหยัดในส่วนของตัวน้ำมันด้วยนะคะ การันตีจาก Suzuki Motor แล้วก็YouTube ที่ช่องรีวิวต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็ประหยัดน้ำมันสูงสุดได้ถึง 33 กิโลต่อลิตรเลยนะคะ ก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าในช่วงเศรษฐกิจน้ำมันแพงแบบนี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแจนทำช่อง YouTube แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นในเดือนนี้ ก็มีมาเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนทักกันมาเยอะๆนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ